เร็ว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  ตอนนี้เขาบอกคณะ ไปสิ ไปสิ เนี่ยแล้วเรา drop ขวา drop ซ้าย drop ซ้ายไว้ มายังต้องการรองเท้าบูทครับ เอามาให้เราได้นะครับตรงฐานของเราเลยนะครับ ตรงกอนะครับ นี่พี่ใหญ่อันนี้จะ ช่วยมาเยอะในการทะลวงไป เดี๋ยวมานะ เดือนหนึ่งแล้วอ่ะ แต่ก็ดีขึ้นแล้ว ตรงขึ้นไปเลยเร็วๆ ดีขึ้นนะเดี๋ยวมาใหม่ นี่เขาบิ๊กแบ็คเนี่ยบ้านหลังนี้ที่เราทำ เนี่ย ขับรถเว้ย เบาๆ เออ เป็นหลุมใช่ไหม หลุมลึกเลยป่ะ โอเค เมื่อวานเราทำหลังนี้ เบาๆเบาๆเบาๆหน่อย กลับมาอีกแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะเคลียร์ตรงนี้นะด้านหน้าให้นะดินนะ ไปไป เนี่ยซอยเนี้ย เมื่อวานเราทำอันนี้ทลายดินออกมาหมดแล้วนี่